แล้วแต่พี่อ่ะ ไปทุกของก็ได้ ไปไปหน่อยนะครับ
ป่าลงคนเดียวลงหน่อย
หมดเลยได้ไหมเอามันไก่หมดเลยหกห่อที่บ้าน
ขิงก็อร่อยนะหลวงพ่อมี
เขาเขาเป็นไอ้นั่นเขาเป็นเกาเขาไก่
แบ่งกันนะ
แบ่งเอาแบ่งเอาไปแบ่งเอาคิว
อ่ะ ไปแพรรับไป ไม่เอาข้าวมันไก่อ่ะ
รอกันนะอย่าไปเดี๋ยวมาใหม่แล้วนี่ร้อนๆอยู่ที่
ข้าวมันไก่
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 ผมไม่มีเอาไข่ผัดขิงผมเลยเหรอ
ผัดขิงอร่อยนะ
หมูผัดขิงนะ
หมูผัดขิงนะ
เอาเราไปกิน
อร่อยเหมือนกันเอา
กินกินกัน มาข้าวมันไก่ห่อหนึ่ง
ไก่ค่ะ
ขี่ได้ไหม แม่
เอา
ผัดขิงผัดขิง
ผัดขิงด้วยเรากินผัดขิงแล้วกันนะก็อร่อยลูกไม่เป็นไรเอาลูก
อ่ะเด็กๆเอาข้าวมันไก่เด็กๆข้าวมันไก่ดีกว่าอ่ะ
ลูกอ่ะเอาเนี่ยข้าวมันไก่เอามามาเอาข้าวมันไก่
ข้าวมันหอมออกไปนี่เดี๋ยวรอ ไข่ไม่ได้มีสำเร็จ
มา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 ได้ได้ได้ข้าวร้อนอยู่เอา เอาสี่คนอ่ะเหมาเรือมาบอกไม่เดี๋ยวบอกแบ่งกันไปไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวมาอีก ไม่ต้องห่วงแบ่งกันไปก่อนเดี๋ยววันนี้ไปกินมา
มาได้แวะเวียนมาเยี่ยมท่านนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ข้าวห่อนะครับเข้าแถวข้าวห่อวันนี้ตรงนี้แล้ว
เฮ้ย ไปเงี้ยเอาข้าวก่อน
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ
เออรถขาวอยู่รถไก่อยู่
นี่มี
ลูกชายลูกชายพเดิมชัยมา
ข้าวมันไก่ไหมครับอันนี้ข้าวไข่ อันนี้พอดีเมื่อกี้เราไปแจก
โอ้ยยังมีปลากินป้าอยู่ได้นาน
ไม่ใช่ป้าป้า
ป้ามีหมากป่ะป้าอยู่กี่คน
กำลังทำอยู่นู่น
อ่านก็ ยืนมอง
เดี๋ยวก่อนนะโยน
เอาเอา